สวัสดีค่ะ สวัสดีช่องอาบูซูลูสาวอาข่าค่ะดูธรรมา วันนี้นะคะมิวพาทุกคนนะคะ มาอัปเดตสวนชาที่เป็นชาขั้นบันไดที่เขาเกาะนะคะมิวสิกถ่ายไปแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนั้นน่ะยังไม่มีดอกไม้นะทุกคนเห็นข้างหลังของมิวสิกไหมคะ ดอกสวยมาก คือมิวชอบดอกสีเหลืองมากๆนะคะ แล้วก็ดอกอันนี้น่าจะเป็นดอกเหลืองอินเดีย นะคะ ชอบมากทุกคนมิวมาอัปเดตดอกไม้นะคะ มันจะมีช่วงนี้นะคะ ทุกคนเดือน มีนา จะมีช่วงเดือนมีนานะคะ จะสวยเต็มที่เลยนะคะ เดือนมีนา เดี๋ยวมิวจะพาทุกคนไปดูรอบๆนะคะ ไปค่ะ สวยมากเลยทุกคนมิวชอบมาก อุ้ยอยากให้ทุกคนมาลองสัมผัส ตอนนี้ชาก็เริ่มออกแล้วนะคะ ชา จะออกเดือนเมษา ตอนนี้ก็เริ่มออกแล้วค่ะ ตอนนี้แตกยอดแล้วนะคะ สวยมากนะคะ เดี๋ยวมิวตื่นเต้นดอกไม้อยู่นะคะ เดี๋ยวมิวพาไปดูดอกไม้ก่อนนะคะ โอ้สวยมาก ข้างล่างตรงนี้นะคะ ก็เป็น สวนชาที่มิวสิกเคยขึ้นมาถ่ายนะคะ ที่เป็นชาขั้นบันได ทุกคนยังจำคลิปที่มิวมาถ่ายตอนที่ชาวบ้านเขาเก็บชาค่ะ แล้วมิวก็แซวคุณตาคุณยายคุณน้าน่ารักมากทุกคน ดูทุกคนชาตอนนี้ก็เริ่มออกแล้วนะคะ นี่ ตอนนี้ก็ยอดอ่อนๆสวยมากเลยนะคะ กินสดๆได้เลยนะคะเนี่ยยำกับปลากระป๋องกินอร่อยมาก โอ้สวยมาก ยังไม่หมด สวยมากเลยอ่ะ ที่นี่ลาวลีนะคะทุกคนเป็นหมู่บ้านลาวลีนะคะลาวลีอยู่ตำบลวาวีอำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายอยู่ตำบลเดียวกันกับบ้านมิวสิกเลยแต่ว่าบ้านมิวสิกชื่อหมู่บ้านขุนสวยค่ะอยู่ตำบลวาวีอำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายเหมือนกันนะคะแต่ว่าลาวลีเนี่ยจะมีทั้งคนจีนแล้วก็คนอาข่า ปะลองคือหลายชนเผ่าเลยค่ะอยู่ร่วมกันนะคะ ทุกคนตื่นเต้นไหมมิวตื่นเต้นมากคือ มิวอ่ะเป็นคนชอบดอกไม้ใช่ไหมคะดอกสีเหลืองนะคะมิวชอบมากแล้วแบบ เหมือนเรากำลังอยู่แบบอยู่ต่างประเทศเลยค่ะ <laughs> ไม่ต้องไปไกลเลยทุกคนถ้าเป็นช่วงมีนานะคะมิวก็อยากเชิญชวนทุกคนขึ้นมาดูดอกไม้ดอกสีเหลืองนี้เลยนะคะเพราะว่า ฤดูหนาวก็จะมาดูหมอกดูช่วงฤดูร้อนก็ยังมีดอกไม้ให้ดูด้วยนะคะทุกคนถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะขึ้นมาเที่ยวช่วงนี้นะคะมิวก็จะพามาที่นี่แน่นอนเพราะว่ามิวชอบมากดอกสวยมากคือถ่ายรูปแล้วปังมากเลยทุกคนฝากไปกดติดตามทางเพจ อาบูซูลู Coffee ได้เลยนะคะเดี๋ยวมิวจะโพสต์ไปอวดให้ทุกคนดูนะคะ สวยมาก อุ้ยไม่หมดอ่ะมันอยู่ตรงนู้นอีกอ่ะ <laughs> ค่ะทุกคนเดี๋ยวมิวจะพาทุกคนนะคะไปดูชาขั้นบันไดด้วยเพราะว่าตอนนี้ชาออกสวยมากแต่ว่าตอนนี้มันกำลังออกอะค่ะยังไม่มีชาวบ้านที่แบบขึ้นมาเก็บกันเป็นแถวเยอะๆนะทุกคนแต่ว่าช่วงนั้นมิวก็จะมาถ่ายให้ทุกคนดูอีกแต่ว่าตอนนี้มิวกำลังหลงรัก ดอกไม้สีเหลืองอยู่นะคะเพราะว่ามิวชอบมาก ฤดูร้อนก็ยังมีดอกไม้ให้ดูด้วยนะทุกคนเฮ้ยลมเย็นลมมาดู เฮ้ยดอกไม้ตกสวยมากเลย อุ้ย เย็นสดชื่นมากเลยนะคะทุกคนนี่ขนาดหน้าร้อนนะแต่ว่าบนดอยเนี่ยอย่างว่าทุกคนอยู่บนดอยอยู่กับ ต้นไม้ใช่ไหมคะก็จะไม่ค่อย ร้อนเท่าไหร่เพราะว่ายังมีแม่น้ำยังมีต้นไม้อะไรอยู่ค่ะก็เลยไม่ค่อยร้อน รู้สึกว่า มาอยู่ใน สวนดอกไม้ ไม่ใช่ว่าไม่ได้เชิงว่าสวนดอกไม้นะทุกคนแต่ว่าเขาปลูกดอกไม้ข้างถนนแบบนี้เลยสวยมาก มิวอะชอบดอกนี้มากเลยนะคะ ถ้าจำไม่ผิดอันนี้เรียกว่าดอกเหลืองอินเดียใช่ไหมคะทุกคน กลิ่นก็ ไม่ได้มีกลิ่นแบบแรงอะไรมากนะคะโอเคเลย มีแบบพอมีดอกไม้ใช่ไหมคะผึ้งก็จะมาตอมสวยมากเลยอะ อากาศดีมากเลยค่ะ ทางนี้ก็จะเป็น หมู่บ้านชนเผ่าอาคา ลาหูนะคะมีหลายชนเผ่าเลยอยู่ด้วยกันนะคะ ไว้มิวจะมาอัปเดต อยากจะมาถ่ายหมู่บ้านนี้ทุกคนมันเหมือนมีอะไรให้เราดึงดูดที่อยากจะมา สัมผัสวิถีชีวิตที่เราลีด้วยนะเนี่ยชุมชนนี้น่าอยู่มาก คือเมื่อกี้มิวขับรถมาจอดเลยใช่ไหมคะแล้วมิวจะมาถ่ายดอกไม้อะเพราะว่ามิวเห็น แบบว่าดอกไม้เป็นแถวเลยค่ะแล้วมิวก็เฮ้ยสวยคือปกติไม่ค่อยได้เห็นดอกไม้แบบข้างทางที่แบบ สวยแบบเหลืองขนาดเนี้ยมิวก็เลยขึ้นมาถ่ายแล้วเมื่อกี้ชาวบ้านเขา มิวขึ้นจอดรถหน้าบ้านเขาพอดีใช่ไหมคะมิวก็ทักทายทุกคนน่ารักมากเป็นกันเองมากเลยค่ะแต่ว่าเป็นคนอาขาเหมือนกันน่ารักน้องๆเขาก็ปิดเทอมพอดีทุกคนก็น่ารักมากเลยต้อนรับดีมากนะคะ โอ้ยังมีฝั่งโน้นอีกนะทุกคนเดี๋ยวมิวจะไปถ่ายให้ทุกคนดู แค่มาอัปเดตดอกไม้ก็รู้สึกว่า วันนี้ก็ชื่นใจแล้วอะลมเย็นมากเลยเนาะ อากาศดีมากเลยอะ ธรรมชาติมากเลยค่ะ โอ้ชาก็สวยมากเลยดู ชาสวยมากเลยเนาะเห็นไหม เป็นยอดชาเลยนะคะ สวยมากเลยทุกคน ใกล้จะมีชาแล้วนะคะตอนนี้ก็เดี๋ยวมิว ถ้าทำชาเสร็จอะไรเรียบร้อยก็เดี๋ยวจะเปิดรับออเดอร์ให้ทุกคนได้สั่งเข้ามากันนะคะ สวยมากทุกคนมิวชอบมากไม่อยากหายไปจากที่นี่เลยอะ นี่แค่มาถ่ายดอกไม้ยังหลงขนาดนี้อะหลงมากเลยอะสวยมากจริงๆ ดู สวยมากเลยน่ะ ยังไม่หมดแค่นี้นะคะทุกคนแต่ว่าคลิปนี้มิวตั้งใจที่อยากจะมาถ่ายดอกไม้สีเหลืองที่มิวสิกชอบแล้วก็มิวหวังว่าทุกคนอาจจะชอบด้วยเหมือนกันนะคะ คลิปนี้ก็ถ่ายเป็นดอกไม้แล้วก็บรรยากาศรอบๆให้ทุกคนดู อยากให้ คือมิวจะมาถ่ายช่วงฤดูร้อนเนี่ยหลายคนถามมาว่าฤดูร้อนมีอะไรที่แบบให้น่าติดตามไหมมีดอกไม้อะไรไหมอะไรเงี้ยค่ะ แต่ละคนก็ถามมามิวก็เลยอ๋อนึกได้ที่นี่มีดอกไม้เหลืองอินเดียที่ปลูกเป็นแถวมิวก็เลย ขึ้นมาถ่ายให้ทุกคนดูนะคะแล้วก็ประทับใจมากสวยมากคือแบบมิวพูดได้คำเดียวเลยว่าสวยมากเลยทุกคน โคตรสวยเลยอะคือใช้คำว่าโคตรเลยนะเพราะว่ามิวชอบมากมิวชอบดอกสีเหลืองมากๆเลยอะ หน้าร้อนนะคะทุกคนยังมีที่เที่ยว อีกเยอะเลย ที่ทุกคนขึ้นมาเที่ยวได้นะคะ สวยมาก นี่ สวยไหมคะทุกคน สวยมาก นี่เป็นชาขั้นบันได เดี๋ยวมิวจะขึ้นไปถ่ายชาขั้นบันไดให้ทุกคนดูด้วยนะคะ ตอนนี้กำลัง ดูชื่นชมกับดอกไม้ที่ตัวเองชอบอยู่นะคะ